เคราะห์ซ้ำกรรมซัดชาวบ้านรอรับของบริจาคหนุ่มสายตาสั้นซิ่งรถเก๋งชนเจ็บ7ราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสารวัตรสอบสวนสภ.หนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งชนชาวบ้านที่มารอรับสิ่งของบริจาคบริเวณลานโล่งปากซอยชัยพรวิถี 27 ตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีทำให้มีประชาชนได้รับบาดเจ็บหลายรายและมีทรัพย์สินเสียหายจำนวนมากเมื่อไปถึงพบชาวบ้านหลายรายอยู่ในที่เกิดเหตุสภาพแต่ละคนมีอาการตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนอกจากนี้ยังมีพลเมืองดีอีกหลายคนกำลังช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บรวม7รายที่นอนกระจายอยู่เกลื่อนถนนหน่วยกู้ภัยจึงรีบปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลที่เกิดเหตุยังพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อนิสสันจอดอยู่ในสภาพมีร่องรอยการเฉี่ยวชนใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ของประชาชนที่จอดอยู่ริมถนนถูกรถเก๋งคันดังกล่าวชนจนได้รับความเสียหายไปอีก6คันโดยมีนายกันอายุ 28 ปีคนขับรถเก๋งนั่งอยู่ข้างทางในสภาพเนื้อตัวสั่นด้วยความตกใจนายกันให้การว่าขณะที่ตนเองขับรถเก๋งมาตามถนนสายชัยพรวิถีจนมาถึงที่เกิดเหตุตัวเองได้พยายามจะแซงซ้ายรถคันข้างหน้าโดยไม่ทันสังเกตว่ามีประชาชนจำนวนมากกำลังยืนต่อแถวเพื่อรับของบริจาคอีกทั้งยังสายตาสั้นทำให้เบรกไม่ทันเลยพุ่งชนชาวบ้านจนได้รับบาดเจ็บทั้งนี้ตนต้องกราบขออภัยและยืนยันว่าตนเองไม่ได้มีเจตนาจริงๆด้านนายวินัยสมาชิกสภาองค์กรบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีกล่าวว่าขณะที่ประชาชนกำลังรอรับมอบสิ่งของบริจาคอยู่นั้นรถยนต์คันดังกล่าวได้วิ่งมาอย่างรวดเร็วทางด้านไหลทางด้านซ้ายก่อนจะเสียหลักชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ประชาชนก็พากันกระโดดหนีตายกันจ้าละวันแต่มีผู้ที่หลบไม่พ้นจึงได้รับบาดเจ็บดังกล่าวต่อมาตำรวจได้ตัวนายกันไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์และตรวจสารเสพติดในร่างกายแต่ไม่พบเบื้องต้นจะแจ้งข้อกล่าวหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินเสียหายก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป